Hello what's up กรายยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My First Andino คุงอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาบอกไอ้เจ้าวิธีการใช้เจ้านี่นะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันเอาไว้ทำอะไร แต่รู้อยู่อย่างคือมันสามารถ เออเอาพวกเจ้าเนี่ยไอ้แร่ที่เราขุดได้มาหรือว่าเออพวกนี้นะเอาไปใส่แล้วทำเป็นยาให้แก่ตัวเองเนี่ยครับพอกดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อย่างเช่นเราใส่เออเจ้าเหล็กไปมันก็จะเนี่ยสามารถกดได้ตามเนี้ยเนี่ยนะครับ ก็กดติ๊กถูกเอาแล้วเราก็จะได้ยานั้นมานะครับนี่อย่างเช่นนี้ นี่ครับอืมไอยาไอเจ้าเนี่ยนะครับผมใช้ไปแล้วครับ วิธีการใช้ของมันก็มีแค่นี้แหละส่วนไอแสงที่มันส่องขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไม่เห็น แสงที่มันส่องไปด้านบนเนี่ยเป็นสีดำเนี่ยนะครับ แต่ว่าจริงๆมันคงไม่ใช่สีดำหรอกครับพอเข้าไปมันแบบนี้ครับ นี่เหมือนเป็นทรายถูกดูดขึ้นไปข้างบนอะน่ะนะครับ เป็นแสงที่เหมือนไม่มีวันสิ้นสุดหรือว่าไงก็ไม่รู้นะนะครับ ผมเองก็ไม่อาจวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย คือเป็นอะไรที่แปลกมากนะฮะ เออ เป็นทรายแบบเหมือนเป็นแสง คล้ายๆทรายอ่ะ เหมือน โอ้เหมือนแบบก็สวยเลย แต่ว่า ไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่ามีเว้ย คือถ้ามองด้านนี้นะจะไม่มีที่สิ้นสุดฮะ แต่ถ้าเรามองล่างๆอ่ะนะครับ เนี่ย อืม เนี่ย เหมือนว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดเลย มันเป็นแนวเฉหรือว่าไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ งง งงมาก โอ้ยแหลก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 แล้วก็เวลาระดับลงนี่แบบ นี่ความแตกของบล็อกน่าจะแปลกไป ในภาค ศูนย์จุดสิบหก บิวสี่นี้แบบโคตรดีเลย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่มาบอกไอ้เจ้าเนี่ยนะครับเบเบียคอนนะครับ เบคอนหรือเบียคอนเนี่ยนะครับ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับ ให้เราเตรียมแร่เข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปที่นี่ แล้วก็ใส่แร่อะไรก็ไปได้นะครับ สมมุติใส่แร่ทองไปก็จะทำอะไรล่ะนะครับ ตามนี้เลย ก็อย่างเช่นเอ่อ pickaxe นี่ให้มันขุดแบบดีๆยังไงก็แล้วแต่ท่านที่จะทำละกันนะครับ โอเคครับ ก็มันก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ วันนี้ก็มาฟูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe นะครับ และกดแชร์ด้วย หรือจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าล่ะ เดี๋ยวจะมาบอกข่าวสารอีกนะครับ ก็บ๊ายบาย ไม่มีลิงก์แจกนะ ขอโทษที